หลายคนนะครับงงมากนะครับกับกระบวนการ set ad นะครับ ซึ่งมันดูจะวุ่นวายมากนะครับ มันมีคำ keyword อยู่ 3 คำนะครับ 1 คือ แคมเปญนะครับ 2 คือชุดโฆษณานะครับ และ 3 คือโฆษณา 3 อันนี้คือกลไกสำคัญในการยิงแอดที่สุดนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมา อธิบายนะครับว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร มันสำคัญอย่างไรนะครับ ไปดูนะครับ แคมเปญนะครับก็คือตัวกำหนดผลลัพธ์นะครับว่าเราต้องการผลลัพธ์อะไรนะครับ เราอยากให้คนทักมาซื้อนะครับเราอยากให้คนลูกค้าเขาทักมานะครับ แล้วก็มาสร้างนะครับ แล้วก็มากำหนดนะครับข้อความและการมีส่วนร่วม ตรงนี้จะหมายถึง engagement หรือการ like เมนต์แชร์ด้วยนะครับทุกคน นะครับ สรุปเลยก็คือแคมเปญนะครับ ก็คือการกำหนด ผลลัพธ์ว่าเราอยากได้อะไร นะครับ เราอยากให้ลูกค้า เห็นเยอะๆ เราอยากให้แบรนด์เป็นที่ จดจำนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดนะครับ สำหรับส่วนที่2นะครับ เราเรียกว่าชุดโฆษณานะครับ ชุดโฆษณาคือ เราอยากได้ผลลัพธ์จากใคร ใครที่นี้คือลูกค้าของเราครับ ลูกค้าเรามีหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับไปดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อชุดโฆษณานะครับได้นะครับ เพจตรงนี้นะครับ งบประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ เช่นเงิน 20,000 ยิง 1 เดือน อันอย่างนี้จะได้ผลลัพธ์นะครับ แต่ถ้าเรามีเงินแค่ยิงแค่วันละ100 200นะครับ เราไม่ต้องไปตั้งนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ตำแหน่งนะครับ มันก็เป็นเหมือนเชฟโครงหน้านะครับ อายุเพศเนี่ยมันเหมือนเชฟนะครับว่า ลูกค้าเรามันจะหน้าตาประมาณไหนนั่นเองนะครับ คราวนี้ ลงมาเจาะลึกนะครับ มาจนถึง ตัวการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียด ตรงนี้มันจะเป็นการวาดคิ้ว วาดตา วาดจมูก วาดปากของลูกค้าเราละ หน้าตาของลูกค้าเราจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของชุดโฆษณานั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับก็คือชุดโฆษณานะครับ ก็คือเราต้องการผลลัพธ์จากใครนะครับ ลูกค้าเราเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือชุดโฆษณาครับ สำหรับโฆษณานะครับก็คือเราอยากแจกใบปลิวอะไรนะครับให้กับ ลูกค้าเราได้เห็นนะครับ ใบปลิวตัวนี้ก็คือโฆษณานะครับจะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับจะเป็น รูปก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ สามารถสร้างโพสต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะครับสร้างโฆษณากับใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับโพสต์ที่ยิงนะครับควรเป็นโพสต์ที่นะครับ มี engagement มาพอสมควรนะครับ อย่ายิงโพสต์ที่ ยังไม่มียอดไลค์เยอะยังไม่มียอดเม้นเยอะนะครับ มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือ มันจะทำให้ โพสต์ของเรานะครับหรือใบปลิวของเรานะครับ ประสิทธิภาพไม่สูงนะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถสร้างเป็นกำหนดเป็น broadcast เล็กๆเป็นบอทเล็กๆได้ด้วยนะครับ ก็กดมาสร้างใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดแก้ไขนะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถทำตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราซื้อ1แถม1เราอาจจะกำหนดคำถามก็ได้นะครับ ซื้อ1แถม1นะครับแล้วก็เราเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ซื้อ2แถม2อย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เรากำหนดได้หมดเลยแล้วแต่ลักษณะธุรกิจของเรานะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ทั้ง3อย่างเนี่ยเป็นกลไกที่สำคัญนะครับ เราต้องการ ผลลัพธ์อะไร ก็ให้ไปบอกที่แคมเปญ เราต้องการเอาผลลัพธ์จากใคร เราก็ไปบอกที่ชุดโฆษณา ก็คือลูกค้าเรา เราต้องการให้เขาเห็นอะไร โพสต์ไหน รูปภาพหรือวิดีโอ เราก็ไปกำหนดที่โฆษณา นะครับ ทั้ง3อย่าง ทำงานร่วมกัน เป็นสับเซตเดียวกันทำให้แอดของเรามีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ใครนะครับ อยาก ให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับไลค์เม้นแชร์ได้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ